สวัสดีครับ เครื่องบินรบคือความได้เปรียบเห็นกันแบบชัดๆ หลายประเทศพยายามที่จะหามาไว้ป้องกันประเทศ ตามความสามารถของตนเอง ทั้งผลิตเอง ทั้งหาซื้อ การหาเครื่องบินต้องดูภัยคุกคามเป็นอย่างแรก ว่าต้องสู้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เครื่องบินมีอยู่หลายประเภท เครื่องบินฝึกบิน เครื่องบินโจมตีเบา เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินโจมตี เครื่องบินสกัดกั้น เครื่องบินครองอากาศ ประเทศใหญ่ๆมีครบทุก segment เปรียบเทียบก็คือ มีทั้งจักรยานขี่เล่น มอเตอร์ไซค์จ่ายตลาด รถยนต์ขนาดเล็กขับในเมือง รถยนต์กระบะเดินทางไกล รถออฟโรด 4x4 รถหรูเอาไว้ออกงาน เลือกใช้ให้เหมาะสมตามความต้องการตามภารกิจ ส่วนประเทศเล็กงบน้อย ก็เลือกซื้อตามสภาพ อาจจะซื้ออีโคคาร์จ่ายตลาดก็อีโคคาร์เดินทางไกลก็อีโคคาร์ออกงานก็อีโคคาร์มันก็พอได้ แต่ว่ามันดูทุลักทุเล จึงมีการพยายามสร้างเครื่องบินอเนกประสงค์ ให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น เป็นเครื่องบินหลายบทบาท เพื่อเป็นทางเลือก ถ้าเปรียบกับรถยนต์มันก็คือรถ SUV เก่งยกสูงเพื่อลุยได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าจะให้ไปเทียบเท่าออฟโรดมันก็คงไม่ได้ ขึ้นอยู่กับคนซื้อว่าจะเลือกแบบไหน ส่วนมากก็เลือกแบบหลายบทบาทไว้ก่อน เครื่องบินหลายบทบาท ฝั่งของสหรัฐอเมริกาจริงๆ ก็จะเป็น FA-18 Super Hornet แต่ว่าเป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์ สนิทกันจริงๆเท่านั้นถึงจะขายให้ ทางเลือกอีกรุ่นก็คือ F-15E Strike Eagle เป็นรุ่น 2 ที่นั่ง ลาดตระเวนโจมตี แต่ว่าขับไล่ไม่โอเคเท่าไหร่ และ F-16 ที่มีพื้นฐานเป็นเครื่องบินขับไล่อยู่แล้ว แต่ว่าพอที่จะเอามาโจมตีภาคพื้นได้ ฝั่งรัสเซีย เครื่องบินหลายบทบาทก็จะเป็นมหาเทพ su 30 ซึ่งก็มีหลายประเทศจำใจซื้อมาด้วยความหวัง หวังว่ามันจะเป็นมหาเทพจริงๆ ขับไล่ก็ได้ โจมตีก็ได้ ครบจบในลำเดียว เปรียบเสมือนเอารถเก๋งใหญ่ขับหน้า เอามายกสูง หวังให้มาแข่งกับรถแข่งในสนามทางเรียบได้ และหวังให้รถคันเดียวกันนี้ ไปแข่งออฟโรดกับพวก 4x4 ได้ สรุปไปไม่สุดสักทาง กักกัก su 30 ทำอาร์เมเนียเจ็บปวดมาแล้ว พอมีเรื่องจริง บินขึ้นไม่ได้ไม่กล้า เพราะว่าอาเซอร์ไบจานมี F-16 ของตุรกีมาช่วย ซึ่ง F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่โดยเฉพาะ su 30 บินขึ้น โอกาสโดนความเร็วของ F-16 ไล่ต้อนมีสูง ก็เลยไม่ขึ้นบิน อาเซอร์ไบจานก็ทุบอยู่ข้างเดียว อาร์เมเนียก็แพ้อย่างเจ็บปวด มีคำถามว่าแล้วอาร์เมเนียซื้อsu 30 มาทำไม ซื้อมาด้วยความหวังไม่มีทางเลือก คิดว่าsu 30 มันจะได้เรื่อง ความจริงสอนให้รู้ว่า ความจริงก็คือความจริง แต่ว่ากองเชียร์ยังคาใจ วิเคราะห์เข้าข้างsu 30 แบบไม่อายฟ้าดิน กรณีที่ฉาวที่สุดก็คือ su 30 อินเดียกับมาเลเซีย ระเนระนาดกองบนพื้น พยายามอัปเกรด su 30 ให้เป็นเครื่องบินขับไล่ เหมือนเอานักทุ่มน้ำหนักมาวิ่ง 100 เมตร แต่ยังมีคนเชื่อว่า su 30 มันเป็นสุดยอด ทั้งที่อินเดียรู้ตัวแล้วคุ้มข้าง หาซื้อเครื่องบินขับไล่แบบด่วนๆ เสียรู้ให้กับรัสเซียไปแล้ว และอินเดียก็ได้ดาโซ rafale มา มันไม่รู้ถ้าไม่มีเหตุ และแล้วอินเดียก็มีเรื่องกับปากีสถาน อินเดียมั่นใจประกาศปฏิบัติการซินดู จินตนาการก็คือจะ slow motion ไปแบบพระเอกหนังอินเดีย rafale นำหน้า su 30 ตามหลัง สั่งสอนให้ราบคาบ ชาวอินเดียชัยโยโห่ร้อง ฉากการรบออกมาเครื่องบินของอินเดีย ดาโซ rafale ร่วงไป 3 ลำ mig 29 1 ลำ su 30 mki 1 ลำ แตกฝูงกระจัดกระจาย แบบต้องเจรจาหยุดรบแบบรวดเร็ว ข่าวลือว่าโดน J10C จัดการด้วยขีปนาวุธ pl 15 แต่ก็ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะมันต้องสรุปการปฏิบัติการ ส่วนกองเชียร์รัสเซียก็งอแง หาเหตุผลมาสนับสนุนแนวคิดของตัวเองไปเรื่อย คุ้มคลั่งตามอินเดีย หลงไปเด่นไปเชียร์ rafale กับขีปนาวุธ Meteor โยงมาเชียร์ Gripen สรุปแล้ว ตอนแรกเชียร์อินเดีย เพราะว่ามีมหาเทพ su 30 พอแพ้สู้ไม่ได้ หันมาเชียร์ขีปนาวุธ Meteor เชียร์ว่าอินเดียซื้อ rafale ได้ขีปนาวุธ Meteor ไทยซื้อ Gripen E ต้องได้ขีปนาวุธ Meteor แน่ๆแค่นั้น เริ่มสับสนกับชีวิต ปั่นข่าวกันเอง งงกันเอง เอาอย่างไรกับชีวิตกันแน่ จริงๆ ถ้าดาโซ rafale มันมีขีปนาวุธ Meteor มันคงปล่อยขีปนาวุธไปสู้กับ J10C ได้แล้ว rafale มันร่วงมันแพ้ เพราะมันไม่มีขีปนาวุธ Meteor หลังจากนั้นอินเดียขอเข้าถึงข้อมูล rafale เพื่อ modify rafale ให้ใช้ขีปนาวุธแอสตราได้ ถ้าอินเดียมีขีปนาวุธ Meteor จะไม่มาวุ่นวายแบบนี้ สรุปไม่แน่ว่าไทยซื้อ Gripen E จะได้ขีปนาวุธ Meteor มาแบบเพียงพอ ก็ต้องรอดูต่อไป บริษัทซาบก็ไม่ยืนยันจำนวนนะครับ ส่วนกรณีอินเดียกับปากีสถานทางการจีนได้ออกมายืนยันเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการในความสำเร็จของ J10C ในการจัดการดาโซ rafale 3 ลำ su 30 MKI 1 ลำ mig 29 1 ลำ และก็โดรนเฮรอน 1 ลำ ประสิทธิภาพของ J10C ธรรมชาติมันเป็นเครื่องบินขับไล่ มีความเร็วความคล่อง หามุมจัดการได้ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าจะยกความสำเร็จให้กับ J10C คนเดียว มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ถ้าเราพิจารณา ปากีสถานให้บริษัทซาบมาวางระบบเชื่อมต่อข้อมูลให้ ก็ใช้เครื่องบินซาบ 340 เป็นอุปกรณ์หลัก และระบบลิงก์ของปากีสถานที่มีชื่อว่าลิงก์ 17 หรือว่า PDL 17 ก็มาจากปากีสถาน Data Link 17 เป็นการพัฒนาลิงก์เพื่อมาทดแทนลิงก์ 16 เพราะว่าปากีสถานถูกคว่ำบาตรไป มีข่าวลือว่าปากีสถานก็เอาลิงก์ S ของสวีเดนมาปรับปรุง เพื่อให้เครือข่ายของปากีสถานใช้งานได้ทั้งกับ F16 และเครื่องบินของจีนที่ปากีสถานมีอยู่ การรับรู้สถานการณ์ก่อนทำให้ J-14 ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการจัดการเครื่องบินของอินเดียได้ มันเป็นจุดเริ่มต้น ส่วนขีปนาวุธ pl 15 เป็นคนปิดเกม ซึ่งมีระยะประมาณ 140 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นความสำเร็จของ J-14 ต้องให้เครดิตเครือข่ายข้อมูลจากซาบด้วย ถามว่าแล้วอินเดียมีการเชื่อมต่อข้อมูลไหม ก็ตอบว่ามี แต่ว่าคุณภาพอาจจะมีข้อจำกัด เพราะว่าเป็นของรัสเซีย เรดาร์ของรัสเซียมันตรวจได้ไกลจริง แต่ว่านำทางขีปนาวุธไม่ได้ ที่สำคัญถูกแจมได้ง่าย ทำให้ J-14 กดก่อน เครื่องบินอินเดียก็แตกกระเจิง เหมือนผึ้งแตกรัง ล่าเป็นฝูงก็ร่วงเป็นฝูงได้ รูปแบบของปากีสถานก็เป็นรูปแบบเดียวกับที่ไทย จะสร้างระบบเชื่อมต่อข้อมูลในประเทศ โดยการพัฒนามาจาก Link S ของสวีเดน ก็คงออกมาคล้ายกันกับปากีสถาน ถือว่ามีประสิทธิภาพในระดับหนึ่ง และทางกองทัพต้องการลิงก์เป็นของตัวเอง เป็นเหตุผลในการซื้อ Gripen EF ส่วนจีนจะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาลิงก์ทีไหม ไม่มีข้อมูล แต่ว่าลิงก์ของปากีสถาน จีนมีส่วนร่วมแน่นอน เพราะฉะนั้นด้วยรูปแบบขีปนาวุธ Meteor จึงสำคัญกับไทยมาก เพราะมีระยะไกลได้เปรียบ เหมือนที่ J-14 กด rafale ก่อน ถ้า Gripen ไม่มีขีปนาวุธ Meteor ความได้เปรียบก็น้อย ไทยก็ยังต้องลุ้นเรื่องขีปนาวุธ Meteor ต่อว่าจะได้กี่ลูก ถามว่าจีนเข้ามาขนาดนี้ ไทยขอซื้อขีปนาวุธ pl 15 มาใช้กับ Gripen ได้ไหม มันก็ยากโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตแล้ว กฎจะมีมากขึ้น ก็ต้องรอดูต่อไป คุณค่าของ Gripen มันขึ้นอยู่กับขีปนาวุธ Meteor ได้มากมีคุณค่ามาก ได้น้อยมีคุณค่าน้อย ไม่ได้เลย ก็แทบไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับ